ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หาดเพรา อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช สภาพอากาศ แดดร้อนจริงๆ
โอ้ยเยอะแยะเลย
แต่เด็กๆก็กำลังเล่นกันสนุก โดยเฉพาะมีมีมี่ มีมี่ตัวอ้วนๆเนี่ยนะนะครับ แล้วก็กัญญาณีเจริญสุข
อ่ะดูดูดีดี
โอเค เห็นครับ เห็นแล้วครับอ้าวเราก็จะประชม
จับใส่บอ
อ่าอย่าบังแสง อย่าบังแสงครับ อย่าบังแสงครับแสงไฟบอนะครับ ขณะนี้เราก็ได้เห็นปูเสฉวน ปูนุ่งกระโปรง เยอะแยะมากมาย นะครับ ก็ สภาพ เรียกว่า
เฉยตายแล้วมั้ง
พยายามจะซ่อนตัวปูเสฉวน แต่เด็กๆก็จะจับขึ้นมาให้ได้เลย นะครับ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวออกกล้องให้ดูตัวหนึ่ง ตัวนี้สวยมาก
ไหนครับไหนครับ โอ้โหนี่แหละครับปูเสฉวน
อ้ายมาดูสิคะมันจะแบบว่ามันจะหนี เอาใส่บอลเลยนะ มันจะหนีพวกเรานะคะ
อืม
มันไม่หนีบหรอกแต่มันกลัวพวกเรา มันกำลังจะเข้ามุดดินแดง มันจะขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้ดูนี่สิ
ตัวใหญ่
นี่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 คือยายจับอะไร ไปแล้วเลย
เต็มเต็มเลย